แมวเล่าข่าววันนี้ขอเสนอเรื่องที่ทุกคนอยากรู้พลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ที่ออกมาแถลงข่าวตอบโต้ฝ่ายไทยอย่างดุเดือดเผ็ดมันจนอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงมีแรงฮึดขนาดนี้ หรือเป็นเพราะเงินเดือนที่แสนจะฉ่ำว้าว จากรายงานของ Global Witness และ เอส ไอ พี อาร์ ไอ บอกว่า เงินเดือนทหารกัมพูชายศพันเอกถึงนายพลอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ฟังแล้วก็น่าจะพอใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นผู้บัญชาการระดับสูง เงินเดือนจะพุ่งไปถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนสองพัน บาทเลยทีเดียว งานนี้พลโทหญิงมาลีของเรามียศเป็นพลโท แถมยังพ่วงตำแหน่งรองเลขาธิการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมด้วย ทำให้เป็นไปได้ว่ารายได้ของเธอน่าจะอยู่ในช่วงหลักแสน ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแรงออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือดขนาดนี้ แต่สุดท้ายแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น ถ้าอยากรู้เงินเดือนจริง ๆ ของเธอ คงต้องไปถามเจ้าตัวเองแล้วล่ะ แต่เอาเป็นว่าแรงที่ใช้ในการแถลงข่าวในแต่ละครั้ง น่าจะมาจากเงินเดือนที่ได้รับแน่นอน